สวัสดีค่ะอาจารย์ พลอยได้ยินเรื่องกรรมมาตั้งแต่เด็ก คนเฒ่าคนแก่ก็มักจะพูดว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แต่บางครั้งพลอยก็เห็นคนทำไม่ดี แต่เขากลับดูร่ำรวย ส่วนคนดีบางคนกลับลำบาก พลอยเลยสับสนว่าจริงๆ แล้วกรรมคืออะไรกันแน่คะ
ดีมากพลอย คำถามนี้หลายคนสงสัย พระพุทธเจ้าตรัสชัดเลยว่า เจตนาหัง ภิกขเวกัมมังวทามิ เรากล่าวว่า กรรมคือเจตนา หมายความว่า กรรมไม่ใช่สิ่งลึกลับ แต่คือการกระทำที่เกิดจากความตั้งใจของเราเอง ไม่ว่าจะทำทางกาย วาจา หรือใจ กรรมก็จะติดตามตัวเรา และเมื่อถึงเวลาเหมาะสมก็จะให้ผล
แล้วผลของกรรมมันจะเกิดขึ้นตอนไหนคะอาจารย์ ทำวันนี้ผลจะออกพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าคะ
ไม่เสมอไปจ้ะ กรรมให้ผลตามเวลาสี่แบบ คือ ทิฏฐิธรรมเวทนียกรรม ให้ผลในชาตินี้เลย เช่น ขโมยของแล้วถูกจับติดคุก อุปัชวเวทนียกรรม ให้ผลในชาติหน้า เช่น ทำบุญใหญ่ พอตายก็ไปสวรรค์ อปราปริยเวทนียกรรม ให้ผลในชาติถัดๆไป อโหสิกรรม กรรมที่หมดโอกาสให้ผล เพราะขาดปัจจัย เหมือนเมล็ดไม่ได้เจอดินน้ำ ดังนั้น บางทีเราจึงเห็นว่า คนทำชั่วแล้วเหมือนไม่ได้รับผลในชาตินี้ แต่จริงๆ ผลอาจรอไปเกิดชาติหน้าก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วกรรมทุกอย่างให้ผลเท่ากันหรือเปล่าคะอาจารย์
ไม่เท่ากันเลยนะพลอย พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมมีสี่ระดับความหนักเบา ครุกรรม กรรมหนัก ให้ผลก่อนเสมอ เช่น ฆ่าพ่อแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้า หรือทำให้สงฆ์แตกแยก กรรมเหล่านี้ส่งตรงสู่อบายภูมิทันที อาสันนกรรม กรรมที่ทำใกล้ตาย มีอำนาจมาก เช่น ก่อนตายระลึกถึงบุญ ก็ไปสุคติ แต่ถ้าระลึกถึงบาป ก็ไปทุคติ อาจินกรรม กรรมที่ทำบ่อยๆ จนติดเป็นนิสัย เช่น ชอบให้ทาน หรือชอบโกหก กตัตตากรรม กรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจมาก แต่ก็ยังมีผล
อาจารย์พอจะเล่าเรื่องจากพระไตรปิฎกให้ฟังไหมคะ เพื่อให้พลอยเห็นภาพชัดขึ้น
ได้เลย ตัวอย่างที่ชัดเจนมากคือ เรื่องพระองคุลีมาน แต่เดิมท่านฆ่าคนมาก สะสมบาปกรรมหนัก แต่เมื่อได้พบพระพุทธเจ้า ท่านกลับใจ บวช และบรรลุอรหันต์ กรรมเก่าไม่สามารถส่งผลถึงนรกได้ แต่ผลเล็กๆ ยังตามมา เช่น ถูกชาวบ้านขว้างก้อนหินใส่จนบาดเจ็บบ่อยๆ นี่แหละคือผลของกรรมที่ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ อีกตัวอย่างหนึ่งคือ พระเทวทัต ผู้คิดร้ายต่อพระพุทธเจ้า พยายามฆ่าและสร้างความแตกแยกในสงฆ์ สุดท้ายแผ่นดินสูบ ตาย และไปตกนรก นี่คือครุกรรมให้ผลทันที
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะอาจารย์ แสดงว่าผลกรรมมันละเอียดลึกซึ้งจริงๆ แล้วในชีวิตประจำวันของเรา ผลของกรรมแสดงออกแบบไหนบ้างคะ
ผลกรรมแสดงออกหลายทางเลยพลอย เช่น กายภาพ สุขภาพแข็งแรงหรือเจ็บป่วยง่าย เศรษฐกิจ ร่ำรวยหรือยากจน สังคม มีคนรักเคารพ หรือถูกเกลียดชัง จิตใจ มีปัญญา สงบ หรือฟุ้งซ่าน โง่งม ทั้งหมดนี้เป็นผลจากกรรมที่เราสะสม ทั้งอดีตชาติและปัจจุบัน
ถ้างั้นถ้าเราทำผิดพลาดไว้มาก เรามีโอกาสแก้ไขหรือเปล่าคะ
แก้ได้แน่นอน พระพุทธเจ้าสอนว่า อดีตแก้ไม่ได้ แต่ปัจจุบันทำใหม่ได้ กรรมเก่าเหมือนหยดเกลือ ส่วนกรรมดีใหม่ เหมือนน้ำในแม่น้ำ ถ้าเราทำดีมากๆ กรรมชั่วก็จะเบาบางลงไป
ฟังอาจารย์แล้ว พลอยสรุปว่า คนเราเกิดมาเพราะกรรมจริง แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งถูกกำหนดด้วยกรรมเก่า ปัจจุบันก็สำคัญมาก ถ้าเราสร้างกรรมดีบ่อยๆ ก็เหมือนเพิ่มน้ำใสให้ชีวิต จนความเค็มของกรรมชั่วลดลง ถูกไหมคะ
ใช่เลยพลอย เข้าใจถูกต้องแล้ว กรรมคือครูสอนชีวิต ให้เราตระหนักว่าทุกสิ่งขึ้นกับการกระทำของเราเอง ไม่มีใครลิขิตแทนเราได้ เพราะฉะนั้นจงเลือกทำกรรมดี เพื่ออนาคตที่ดีทั้งในชาตินี้และชาติหน้า